หมู่ประชากร มาระโอคกันดารเพราะเจนจงประจักษ์จริง กำจะละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอ ประนมน้อม ศิระกล่าวบังคมทูล สัมปริพาน ทรงยาโลอุดรพิสดารบานทุกทางที่อ่าน ลันทรงยาวรถทศพล มีคุณอนุ
เมื่อครู่นี้ก็คงเป็นอย่างที่ทุกท่านซึ่ง มาร่วมงานในวันนี้ ได้ยินได้ฟัง กันไปแล้ว ก่อนที่จะมีการ เปิดตัวกิจกรรม หรือกล่าวถึงกิจกรรมของงานที่จะทำวันนี้ โดยการดำริของโยมพี่ป๊อป โชตินกร อาตมาต้องขอแสดงความชื่นชม เป็นความชื่นชมจากใจจริงว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะเห็น ดาราศิลปิน คือดาราศิลปินเนี่ย มีหลายสาย จะเป็นสายบันเทิงสายบู๊ สายพระเอกสายอะไรก็ว่าไป แต่ว่าวันนี้ดาราศิลปินที่ ให้เกียรติมานั่งอยู่ที่นี่ เป็นดารา ศิลปิน สายบุญ
ไพรวัลย์ วรวัณโณ วัดสร้อยทองกรุงเทพ และพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป คณะผู้นำองค์กร พระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญ คณะผู้นำหน่วยงานราชการทุกภาคส่วน สื่อมวลชนรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านครับ ก็ผมโชตนภร บวรมหาบุญบารมี หรือที่รู้จักกันอาจารย์ป๊อปพระศรีวลี ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์สำรอง พระมหาไพวัลย์ หม่อมราชวงศ์จิราคม กิติยากร คณะผู้นำองค์กร ศิลปินดาราสายบุญ สื่อมวลชนทั่วโลก และห้างสรรพสินค้า Imperial World สำโรง ที่ได้มาเอื้อเฟื้อจัดเตรียมสถานที่แถลงข่าวสำคัญในวันนี้ การเปิดตัวสถาบันศิลปินดาราสายบุญ นิตยสารศิลปินดาราสายบุญ กับพันธกิจวาระเร่งด่วน ในการเผยแพร่ภาพยนตร์พระศรีวลี ซึ่งเดิมทีเป็นการจัดตั้งในรูปแบบของคณะบุคคล เพื่อให้เกิดการพัฒนาสู่ประโยชน์อันสูงสุด ด้วยประการนี้จึงมีบุคลากรทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชน และก็บุคคลสาธารณะ ได้หล่อหลอมดวงจิตดวงใจ เพื่อที่จะได้
ฐานะที่ได้รับเกียรติเป็นประธานกิตติมศักดิ์ของโครงการประดิษฐานพระศิวลี 789 องค์ทั่วไทย และพระศิวลีสูง 77 เมตร ณ วัดป่าม่วงมีชัย จังหวัดบึงกาฬ จากคำกล่าวรายงานจะเห็นได้ว่าพันธกิจของโครงการมีประโยชน์ต่อสังคมอย่างสูงสุด ทั้งด้านการปลูกฝังจริยธรรม ศีลธรรม โดยนำเยาวชนเป็นต้นแบบร่วมกิจกรรม เป็นผู้นำกล่าวศาสนพิธี พร้อมทั้งสนับสนุนทุนการศึกษาเยาวชน สามเณรทั่วประเทศ และงานกิจกรรม CSR ต่างๆ การส่งเสริมศาสนวัตถุ ศาสนบุคคล ศาสนพิธี ศาสนธรรม อันเป็นหัวใจของความเจริญรุ่งเรืองที่สำคัญ การงานและการจัดทำกิจกรรมต่างๆ ในครั้งนี้ประสบความสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ดังที่คาดหวังทุกประการ บัดนี้ได้เวลาเป็นอุดมมงคลฤกษ์แล้วกระผมขอเปิดงานแถลงข่าวสถาบันการแสดง นิตยสารศิลปินดาราสายบุญ กับพันธกิจวาระเร่งด่วนณ บัดนี้
ขอเสียงปรบ
ให้พระเอกฝั่งนู้นก่อนดีกว่า
พี่ปอนใช่ไหม
ใช่ครับ
โยนไปเลยค่ะ
โยนไปเลยฮะ
พี่โอ๊ตหน่อยพี่โอ๊ตหน่อยมีไมค์ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับอ้าวเงียบเลย
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะคุณโอ๊ตเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลย
ก็จริงๆโอ๊ตก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร่วมงานบุญอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะครับ แล้วก็ได้ร่วมเล่นเป็นพระศิวลีนะครับ ซึ่งได้เป็นตัวแทนถ่ายทอดเรื่องราวของท่านนะครับ
เกิดมาแล้วกี่ครั้ง บุญและกรรมชักนำพาเราให้เจอ เจอชาตินี้เจอชาติไหน ไม่ช้ายังไงต้องเจอไม่มีทางหลีกหนีได้เลย สูงดินต่ำแต่กรรมเท่ากัน ใครทำแบบไหนต้องได้แบบนั้น หากภาคเพียรทำความดี ดังแสนพระธรรมที่มีส่งนำพาจะพบแต่ความงดงาม ดังพระสีวลี ที่ทั้งชีวิตท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำบำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปฐพีเรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้ พระสีวลี นาชาลี ดุจพรหมลิขิตชีวิต7 ปี 7 เดือน 7 วันอยู่ใน พระครรภ์
ดุจสวรรค์กำหนดไว้ ให้ท่านต้องเจอเพศภัยแต่สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยบารมีธรรม
ด้วยผลแห่งบุญจะทำให้เรา หลุดพ้นบ่วงมารชะตาลำเค็ญ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ดังพระสีวลี ที่ทั้งชีวิตท่านทรงพลีเพื่อพระธรรม เก็บคำสอนทุกๆถ้อยคำบำเพ็ญพระธรรม ชี้นำสู่ทางที่ดี จนทั่วทั้งปฐพีเรียกขานนามท่านว่า พระผู้ให้ พระสีวลี นาชาลี พระสี
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ปา
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ทุกท่านนะครับที่ประชาชนได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับการเปิดตัวนะครับภาพยนตร์พระศรีวลีก็ฝากเชิญชวนนะครับร่วมกันรับชมร่วมกันแชร์นะครับเพื่อเป็นมหากุศลบุญบารมีซึ่งเรามีการฉายให้รับชมฟรีนะครับในงานกฐินทานด้วย3จังหวัดครับพี่นะครับแล้วก็พร้อมกับทีมคณะศิลปินดาราร่วมกิจกรรมกับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 3-4 ตุลาคม 2563 ครับณวัดป่าม่วงมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬครับผมครับ
นับเป็นปฐมกาลของกฐินเลยไหมคะ
สาธุใช่ครับปฐมกฐินแรกเลยนะครับ
สาธุนะคะ
ครับผม
ครับ มีคำถามไหมครับ
ก็ไปด้วยกันค่ะใครว่างก็ไปร่วมบุญกันนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมกิจกรรมทำบุญได้เจอพวกเรานะคะ
ค่ะ ครับผม
ค่ะ
วันนั้นพวกเราไปทุกคนใช่ไหมครับที่อยู่ในครับ
ไปทุกคนค่ะไปทุก
ไปทุกคนนะครับ
นอกจากได้ร่วมบุญแล้วยังได้ชม
คน
ใช่
ภาพยนตร์พระศิวลี
ใช
ครับ
เป็นครั้งแรกด้วยนะครับ
่
ครับผม
ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเราไม่มีโอกาสนะครับเดินทางเราก็สามารถรับชมได้ทางช่องทาง
ออนไลน์
ออนไลน์แล้วก็เมเจอร์นะครับทั่วทุกภาคตามตารางที่เพจภาพยนตร์พระศรีวลีด้วยนะครับ
ครับผม
น้องตวงครับเป็นไงครับ
ตวงนางเอกของเรา
ค่ะ
นางเอกของเรานะครับงามมาก
ก็ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ก็เรียนเชิญค่ะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คือทุกคนก็ตั้งใจที่จะถ่ายทอดในเรื่องของพระพุทธศาสนานะคะ
ครับ
แล้วก็มีจริงๆก็สามารถติดตามเพจได้อยากให้ไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆค่ะ จะได้ติดตามกันเยอะๆด้วยค่ะ
พี่ปอนจ๋า
ครับ
ท่านพญายมครับตัดสินความหน่อยครับ
ครับผมนะครับอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารพวกเราได้ที่เพจภาพยนตร์พระศรีวลีนะครับแล้วพบกันครับ 3-4 ตุลาคมที่วัดป่าม่วงมีชัยจังหวัดบึงกาฬครับไปกันทุกคนเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
กันค่ะ
น้อง
พี่เอ
ก็วันที่ 3-4 ใครว่างก็ไปพบกันนะครับไปร่วมกันทำบุญนะครับแล้วก็จะได้เจอพวกเราด้วยนะครับ
ทำไมคุณต้องทำเสียงพระเอกด้วยครับคุณเป็นพระเอกอยู่แล้วนะครับเสียงยังเป็นพระเอกเลย
ครับ โอเคครับ
พี่เอ
ก็งานนี้ก็ถือว่าเราได้ร่วมบุญกันนะครับ
ใช่
ทั้งผู้สร้างทั้งนักแสดงทั้งนักร้องหรือแม้แต่ผู้ชมก็ตามนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่เราได้ยกพระพุทธศาสนาขึ้นมาให้เราได้สัมผัสมากขึ้นแล้วก็เพื่อศึกษาเพื่อเผยแพร่
ครับผมและที่แน่ๆนะครับ 3-4 นี้ได้มีมินิคอนเสิร์ตแล้วด้วยนะปานะ
เล็กๆค่ะ
มีคอนเสิร์ตเล็กๆไปฟังพวกเราร้องเพลงด้วยนะครับผม
มีซิงเกิลใหม่ไหมเปิดตัว
ก็อาจจะมีเก่าๆด้วยเพลงเก่าด้วยเพลงใหม่ยังครับติดลิขสิทธิ์ครับ
ตอนนี้นอกเรื่องผลงานพี่ปานตอนนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับให้พวกเราได้ฟังติดตามที่ไหนได้ก็รู้สึกว่าผมมีดูบัวลอยไหม
ก็จะมีเพลง อ๋อบัวลอยทีมเวิร์คค่ะ
นะครับฝากเลยครับเพราะเราสายบุญนะครับเพราะว่าอย่างพี่ปานตั้งใจจะถ่ายทอดมากเลยนะครับ YouTube
ค่ะ
บัวลอยครับ
บัวลอยค่ะชื่อทุกบัวลอยทีมเวิร์กนะคะเป็นเพจก็ทำเพลงธรรมะมา8 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีผลงานเพลงธรรมะเป็น10 เพลงสามารถดึงเอาไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมี ไลฟ์สดเพื่อที่จะตอนนี้หาข้าวให้น้องอยู่ 3 โรงเรียนนะคะซึ่งก็จะสิ้นสุดในเดือนตุลานี้ค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากงานบุญงานกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดป่าม่วงก็ดีนะครับหรือที่ไหนก็ดีก็ไปทำบุญแล้วก็ไปทำความดีกันมากๆนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ดิบได้ดีจากการกระทำความดีให้ถึงพร้อมนะครับ มีคำถามไหมครับ
หมดแล้วเนาะ